ก็โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอย่างด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีเสียงเอ่อใครมาเลื่อยไม้อยู่ข้างบ้านกูวันเนี้ย โอ้ยโอเค ไปครับรับชมในคลิปเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน ขอโทษอย่างยิ่งเลยที่ผมไปนู่นแล้วผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานะ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวคนจะถามอีกว่าพี่เอ้ยทำไมมึงอยู่ในนี้แล้วมึงแสงเยอะจัง นี่ครับแสงกู เป็นไง เออ ใช้ใช้ประโยชน์หน่อย นะ โอเค อย่างแรกนะครับผมที่ผมต้องขอโทษทุกคนเลยก็คือ ผมบอกว่าผมไปนู่นแล้วผมจะถ่ายคลิปให้ดู ตอนคลิปร็อกอ่ะ เออใช่ป่ะ นะ ผมผมน่าจะพูดได้มั้ง ผมก็ลืมแล้วไม่ได้ลงคลิป <laughs> คลิปล่าสุดที่ผมลงก็คือคลิปของควันดำนะครับ ซึ่งมันเป็นคลิปของควันดำที่ควันดำแรปจริงๆนะ ใครอยากเห็นควันดำแรปเป็น อี พี สองก็บอกมานะ อืม ก็นะ ก็คลิปนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์วันแรกที่ไปเลย สิ่งแรกที่กูหาครับ ศูนย์อาหารอยู่ไหน โอ้โห มอหาดใหญ่ครับทุกคน ไปนะ ไปมอหาดใหญ่นะ ต้องถามเขาเลยศูนย์อาหารอยู่ไหน แม่งไปวันแรกโคตรหิวครับทุกคน แล้วแม่งนั่งรถเจ็ดชั่วโมง จากจากระนองที่กูอยู่เนี่ย ไปหาดใหญ่ มีคลิปนี้แม่งกูมามามานั่งบ่นให้ทุกคนฟังอ่ะเออ จากมอหาดใหญ่ครับ ที่เนี่ยไปมอหาดใหญ่เจ็ดเจ็ดชั่วโมง แล้วแม่งกูไม่ได้แดกเหี้ยอะไรไปเลย โอเค ก่อนก่อนอื่นเลย ขอบ่นก่อนเลย ไปสองทุ่ม เขาบอกว่ารถออกตีหนึ่ง ที่ที่โรงพยาบาลระนองนะบอกว่ารถรถรถออกตีหนึ่ง ตีหนึ่งห้าสิบเก้าครับ รถออก ตีสองอ่ะเออ ตีสองอ่ะรถออกไอสัตว์ เลทไปชั่วโมงนึง ขอใส่แว่นแป๊บ ใช้ใช้ใช้แสงเหี้ยนี่ส่งหน้าแล้วแสบตาชิบหาย เห็นปะเนี่ยมันจะมีแสงแสงกันในเนี้ย ขอขยับแป๊บ โอเค เอาไว้ไว้ใกล้ๆก็ได้ ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาต่อครับทุกคน ก็นะ คือที่ไปมออ่ะ พาปู่ไป พาตาไปรักษาไม่ใช่ พาตาไปรักษาแต่ครั้งเนี้ย รอรถนานมากครับทุกคน รอนานขนาดที่ว่า กูจะหลับอ่ะเออ เพราะว่าผมอ่ะขี้เกียจอะไรวะ ขี้เกียจนั่ง ถ้าขี้เกียจหลับตรงนั้นอ่ะแม่งเดี๋ยว ผมว่าเป็นคนที่หลับและหลับลึกมาก ลึกขนาดที่ว่า วัวตายควายล้มยังไงกูก็ไม่ตื่นอ่ะเออ ตัวเหี้ยแม่งเขาเอาเข้าระเบิดมาวางยังไงก็กูไม่ตื่น จุดประทัดสักสิบลูกก็กูไม่ตื่นครับทุกคน หลับคือหลับเหมือนตายอ่ะเออ มันคือถ้าเกิดถ้าเกิดว่ากูหลับเมื่อไหร่นะ คนที่ไม่รู้จักกูอะแม่งนึกว่ากูตายเหี้ย โคตรเลย นะ แล้วก็เออขึ้นรถนั่งเจ็ดเจ็ดชั่วโมงแบบเบาๆเลยเจ็ดชั่วโมงโอ้โห หลับยาวครับทุกคน ขึ้นรถแล้วหลับยาวเจ็ดชั่วโมง <sighs> ไปถึงนู่น นั่งรอทำเฮียนู่นนี่นั่นโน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 ่นทำกันเยอะมาก กูปวดหัวไอสัตว์ <sighs> ชีวิตกูต้องมาทำเฮียอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ใช่ป่ะเออ แล้วคราวนี้โอเคไม่เป็นไรละ โอเคกูพอดีกูพอใจละ เสร็จทุกอย่าง พาเข้าไปนั่งรออยู่ตรงไหนต่อวะ พาไปที่ห้องนึงครับมันเป็นห้องสำหรับ ห้องสำหรับคนคนคนป่วยจริงๆอ่ะเออ ไม่รู้ว่าชื่อตึกที่อะไรกูกูจำชื่อตึกไม่ได้แต่แต่มันจะจำได้ว่ามันอยู่ที่ตึกฉุกเฉินขึ้นไปชั้นหกที่โรงพยาบาลมออ่ะเออ ที่มอหาดใหญ่อ่ะเออแค่แค่เรื่องนั้นนะกูไม่รู้ชื่อชื่อโรงพยาบาลเขาจริงๆหรอครับ กูก็โง่ครับทุกคน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมดูเออก็ขอโทษด้วยนะแม่งกูใส่แล้วกูเหมือนเด็กนี้น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอถอดถอดแว่นออกก่อนโอเคครับทุกคนก็เราได้แสงแล้วนะแต่มันก็ตามมาด้วยเสียงเฮี้ยนี่อีกแล้วโอ้ยโคตรดังไอสัตว์แต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะจะได้ยินหรือเปล่า และพัดลมก็ลืมปิดอีกโอ้ชีวิตกู มานั่งบนกันต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วทุกคน นอนนอนบนแม่งเลยเออแม่งคลิปนี้โคตรเลียวอะครับทุกคน แม่งที่นอนก็ยังไม่ได้เก็บอะเออ <laughs> โอเคมาทำ ถึงนู่นพอเข้าห้องนั้นปุ๊บใช่ป่ะ เข้าห้องปุ๊บก็แม่ง กูก็นั่งตามสบายครับ ท้องร้องจ๊อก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 อยู่ไอสัตว์เลยท้องโคตรร้อง โคตรหิวอะครับทุกคน อยู่หาดใหญ่แม่งคือโคตรหิว ดู นอนแบบชิวๆเลยครับทุกคนอัดคลิป ช่องผมคือช่องที่เลียวและแม่งไม่ได้เตรียมเฮียอะไรเลยนะไม่ต้องเตรียมเฮียอะไรเลยช่องกูอะ คนที่อยากดูแบบช่องไม่ต้องเตรียมอะดูช่องกูได้เลยนะแม่งไม่มีเตรียมครับเนี่ยเพื่อนทักมาด้วย <laughs> เฮีย ก็ไปอยู่นู่นผมก็ วันสองวันแรกก็คือเฮงซวยครับ แต่วันแรกที่ไปเนี่ยคือเขาบอกว่ามันจะมีที่นอนให้ครับ ที่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาบัตรที่นอนมาให้ดูนี่ครับทุกคนนี่คือบัตรบัตรที่นอนของผม ดู นี่นะ ไอ้เหี้ยเห็นเปล่าวะ เห็นเปล่าอันนี้เห็นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมแต่ผมเห็นให้ให้กล้องมันโฟกัสอะ เออนี่ นี่คือบัตรที่นอนนะมันชื่อว่า อาคารที่อะไรวะอาคารเย็นศีรษะวิลลี่กูด นะครับผมนี่บัตรแบบนี้ไปถึงมันจะได้ได้แบบแบบนี้มา ไปไปที่อาคารครับมันจะอยู่ที่วัด วัดที่อะไรเนี่ยแหละกูกูจะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน คือในวัดโอ้โหโคตรดีดีทุกอย่างเลยผมว่าอาคารนั้นแม่งโคตรดีสำหรับผมนะผมว่าดีเลย นะ และไปอยู่นู่นแม่งตีสี่ตีห้าพวกกูไม่นอนครับ <laughs> อย่าว่ากันเลยแม่งมันไม่ใช่บ้านเองครับทุกคนมันมันนอนไม่หลับหรอก นะเฮียเสียงลมมา ไม่ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้ากล้องหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ลมลมมาไม่ไม่รู้ว่ามันเข้ากล้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ากล้องก็ขอโทษ ขอโทษทั้งคลิปอะงานเนี้ย โอเคไปได้ที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็หาเซเว่นต่อครับทุกคน แปรงสีฟันก็ไม่มีสบู่อะไรเยอะเลยผมไม่มีเหี้ยสักอย่างเลย ไปอยู่นู่นอะไม่ได้พาเหี้ยอะไรไปเลยพาเสื้อผ้าไปสามชุด นี่คือรวมชุดที่กูใส่แล้วนะ พาไปพาพาไปสามชุดครับทุกคน ชีวิตกูโคตรรันทด และแม่งไปอยู่ที่นู่นครับ สิบกว่าวันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเดี๋ยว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 ขอดูดูในใบนี้ก่อน ไปตั้งแต่วันที่สามสิบ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดครับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ตามใบเนี่ยให้กลับวันที่สามสิบเอ็ดแต่กูได้กลับจริงๆคือวันที่สอง โอ้โทษทีครับผมเลย <laughs> ก็บอกแล้วว่าขอโทษทางคลิป โอเคมา แล้วก็นะ ไปถึงได้ที่นอนโอเคหาเซเว่นเดินหาเยอะมากเดินหาแม่งมั่วสุดๆสุดท้ายครับมันอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลแต่ทางที่ผมเข้ามันคือข้างหลังครับ มันคือข้างหลังโรงพยาบาลที่ผมที่ผมเข้าอ่ะคือทางหลังเพราะว่าตึกฉุกเฉินมันอยู่ข้างหลังแต่ อันไอเนี่ยไอ้นั่น เซเว่นอ่ะอยู่ข้างหน้า ลงบันไดไปถึงเจอเลยนี่คือเป็นความรู้ด้วยนะเผื่อคนไปมอนะครับ บอกกูก็เลยบอกบอกไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวจะไปโง่เหมือนกูอีก อืม ลืมเมื่อยแล้ว แล้วก็กูไปที่นู่นนะครับกูควายอย่างหนึ่ง คือตอนกลับกูไม่ได้พาขาตั้งกล้องกูกลับมาด้วย เออแดกไปเลยทีเดียวเชียว ก็ผมไปอยู่นู่นนะครับผมได้เพื่อนอยู่สองคน อีกคนหนึ่งชื่อเจียอีกคนหนึ่งชื่อเฮียอะไรกูจำไม่ได้ นะ เดี๋ยวผมผมผมจะขึ้นชื่อมันให้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นรูปมันทั้งสองคน นะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่มั้งอีกคนหนึ่งประมาณสิบห้าสิบหก ก็รุ่นรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับผมอะ ส่วนอีกคนหนึ่งประมาณ ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบนี่แหละประมาณนี้เป็นเป็นรุ่นพี่แต่พวกผมอะครับ พี่น้องไม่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 ต้องครับ แม่งเรียกมึงเรียกกูทั้งนั้นแหละ แต่อีกคนนึงเป็นคนที่กระบี่อีกคนนึงเป็นคนที่ สตูลมั้งสตูลหรือตรังเนี่ยแหละกูจำไม่ได้ไม่เป็นสตูลใช่ คืออีกคนนึงอ่ะไม่ที่อีกคนนึงที่กูที่กูที่กูไม่รู้จักชื่อมันไปมันกลับบ้านพ่อพ่อผมเลย แต่แต่เดี๋ยวเรื่องกลับบ้านเอาไว้ทีหลังทีหลังคลิปเลย มาเอาไว้เรื่องนี้ก่อนเลย ก็คือ เวลาไปครับทุกคน ที่ผมรู้จักมันเพราะว่าพวกกูอะข้างบนกูอะแม่งแม่งไม่มีที่ชาร์จกูกูนอนอยู่ชั้นสองชั้นลอยอะมันจะเป็น เนี่ย ชั้นสองอะมันจะมีแบบชั้นที่เป็นพื้นพื้นพื้นโง่ๆเลย ที่แม่งยกมานิดนึงไม่ให้ไม่เท่าเท่ากับทางทางเดินโอเคเป็นพื้นโง่ๆอีกชั้นนึงคือคือชั้นลอยครับซึ่งชั้นลอยมันไม่มีปลั๊กให้เสียบ ไม่มีปลั๊กเลยครับกูก็เลยต้องลงไปนั่งข้างล่างแล้วแม่งกว่าแบตกูจะเต็มแบตเตอรี่โทรศัพท์แม่งกว่าจะเต็ม นั่งหลับครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าแบตไม่เต็มตอนเช้าโทรศัพท์ดับ ซึ่งกูก็ไม่เคยชาร์จเต็มสักรอบ ไปอยู่นู่นไม่เคยชาร์จเต็มเลย และคราวนี้มันมี สองคนเนี้ยนั่งอยู่ข้างล่าง และกูเป็นคนหนึ่งครับ ช่องเช้าเยอะมาก <laughs> ช่องเช้าโดยเฉพาะชั้นสามทุกคนไปนะแนะแนะนำชั้นสามเลยขึ้นไปเลยครับ ชั้นสาม ซ้ายขวาก็ได้ โคตรแจ่ม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเล่าต่อ อี พี สองนะ ไปแล้วบ๊ายบาย